สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกเขาใหญ่สร้อยสังวาลขึ้นกลางหัวกันสักหนึ่งตัวนะ ให้ผมซูมให้ดูแล้วกัน นะครับ นี่เลยสร้อยจะมาขึ้นอยู่ที่กลางหัวนะ ขึ้นประมาณน่าจะประมาณ 2-3 เส้นนะครับ2 เส้น 3 เส้นขึ้นกลางหัวนะ แม่สร้อยมางอกกลางหัวพอดีนะครับ ก็เป็นนกแปลกๆหนึ่งตัวแล้วที่เราจะแนะนำในวันนี้นะเดี๋ยวผมหันให้ดูนะ เนี่ย แม่ นะครับตัวนี้แท้ธรรมชาตินะแท้ป่าร้อยนะครับเป็นนกเสียงกลางๆนะ นี่เลย นี่นะครับแม่เป็นนกเสียงกลางๆ ตัวนี้ก็มาถึงวันนี้ผมไปรับมานะแล้วก็เมื่อเย็นนี้ก็ มีครูนะครับมีหลงอ่างมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้อ่างอาชีพนะ ก็มีหลงอ่างแล้วก็ นะครับแต่ครูเก่งครับสู้นกดีตัวนี้จดสู้เลยนะครับจดครูเลย แต่ไม่แน่ใจไม่น่าจะใช่นกต่อนะครับ น่าจะเป็นนกที่นี่เลย ครับเป็นนกเสียงกลางๆนะไม่มีอะไรมากมายครับนกตัวนี้ก็ครับ มีแค่สร้อยกลางขึ้นมาแปลกๆนะครับ นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะ ติดต่อเข้ามาได้ครับตัวนี้ก็แบ่งกันเบาๆนะครับ ของแปลกๆนะครับ ประกันแท้ให้ 100% นะครับ ประกันแท้ให้ 100% เลยนะครับดูความสวยก่อนนะ ก็ อาจจะไม่ค่อยแปลกอะไรมากมายนะแต่ก็ ครับ อาจจะไม่ค่อยแปลกอะไรมากมายแต่ว่าผมคิดว่า หาแบบนี้ตัวที่สองนะครับ ก็หายากนะ ให้ไปหาเหมือนแบบนี้เลยเป็นตัวที่สองครับให้เหมือนแบบเนี้ยเป็นตัวที่สองก็คงหายาก ก็เลยเอามารีวิวให้รับชมนะว่าน่าจะ ครับก็แปลกๆอยู่นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะก็ติดต่อเข้ามาได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มันก็ยังสู้เธอไม่ไหว